สวัสดีครับพี่ เชิญครับ มากับฝนเลย
พี่เวางสายเมื่อกี้
อ่า
คือแกไม่ได้เอามานะแต่ผมถ่ายมาได้ใช่ไหมครับ
ถ่ายประจำวันมา
ใช่ครับแล้วก็พอมา แค่เขาขับรถ บนท้องถนนทั่วไป คุณจะมาเรียกร้องเขาได้ไงบอกผมไม่ได้เรียกร้องแต่ผมต้องการความเป็นธรรมนะครับ
อืม
เพราะว่าลูกผมเจ็บแก๊สผมก็ขายวันละ200ถังทุกวันนี้เหลือวัน50-60ถังแย่ แย่มาก
ทำไมคนใช้แก๊สน้อยลง
ส่วนมาก
อืม
แล้วก็แม่ค้าก็ไม่ได้หยุดนะแต่ว่าจะ3วัน4วันถังก็เหลือ15วันเดือนนึงไม่ดีกับผมนะแต่ว่าถามว่าคนอื่นตำรวจท่านอื่นเขาก็คุยดีเยอะ
เขาพูดว่ายังไงไม่ดี
เขาบอกว่า คุณจะมาทำร้ายคุณมันไม่ถูกต้อง ถนนเขาก็วิ่งกันอย่างนี้ แล้วผู้กอง ดูคลิป นี่คือ ตามที่ผมคุยเลยนะครับ แล้วว่าไงเนี่ยจะคุยเสร็จยังผมง่วงนอนแล้วผมฟังคู่กรณีของคุณแล้วเขาบอกเขาก็วิ่งรถปกติ ประตูแต่ผมยกนิ้วผมยอมรับผมยกนิ้วกลางจริงเพราะผมโมโหลูกสาวผมเจ็บลูกสาว4 ขวบเองฮะ แล้วผู้กองนี่ไล่ผมจนผม ไล่ทำร้ายผมนะผู้กอง ไม่ใช่หรอกเขาก็วิ่งตามทางของเขาไปเบียดกับรถคู่กรณี แล้วผมจะชดใช้คุณก็เอาเงินของคุณสิคุณไปเรียกร้องเขาได้ไง ไม่ใช่ตอนสุดท้ายนี่ใกล้จะจบแล้วเอาคุณพูดจบเสร็จยังคุณพูดเสร็จยังก็ มีอะไรครับผู้กอง
สามก็ต้องซ่อมเองเอ้ยสามซ่อมคู่กรณีเหรอ
ใช่ครับ
สามซ่อมคู่กรณีของเราต้องซ่อมเอง
ใช่แล้วตะโกนมาในรถตลอดเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
อ่ะอันนี้รถใครเนี่ยพี่
นี่รถผม
อ่าอ่าอ่า
นี่ผมขอโทษนะพี่ผมขอโทษนะครับ
อ่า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 
ผมโดนไล่เขาจอดให้ผม
อ่ากระบะคันนั้นไล่เหรอ
เนี่ยคันนี้ครับ
อ๋อกระบะนะอ่า
คันนี้ครับ
ไม่กระบะมันรถแอร์ไหมเนี่ย
ใช่ครับรู้แล้วผมรู้แล้ว
อ่าอ่า
แล้ว
ไหม
คลิปสุดท้ายที่ลงมาตีผม คลิปสุดท้ายที่ลงมาตีทั้งหมดมี5คลิป
คลิป คลิปเมื่อกี้คือคลิปกวด
ครับ ผมลงบันทึกประจำวันเพื่อต้องการเอาใบ บันทึกประจำวันไปขอดูกล้องเทศบาลครับต้องทำอย่างนี้นะ
ไอ้กระบะคันนั้นคือของใครของพี่
นั่นของผมนี่พอผมเลี้ยวขวาผมมาชนแล้วนะครับ
อันนี้คือเขากวดใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยคันนี้คันกวด
อ่า
นี่ผมชนแล้วตอนนี้ผมชนแล้วผมชน4ประตูกับเสาไฟฟ้า
อ๋อพี่รูดเขามาแล้วใช่ไหม
เพราะว่ามันจนปัญญาจริงแล้วผมหนีหมดหนทางแล้ว
อ๋อคือเราอยากจะหนีอย่างเดียวเลยตอนนั้น
ใช่ครับผมอยากหนีครับ
ไอ้รถ
อันนี้รถคันที่ไล่พี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับนู่นรถผมอยู่ข้างหน้า
อ๋อมันเป็นรถอะไรอ่ะ
รถแอร์ครับรถติดตั้งแอร์ครับ
ติดตั้งแอร์
ล้างแอร์ติดตั้งแอร์
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ที่ไหนไม่รู้บริษัทอ่ะ
ผม สายใหม่
อ๋อ
ทนายวันนั้นน้องผมโทรไปคุยกับมันแล้วนะครับนี่หน้าหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจ
อันนี้รถพี่อ๋อนี่ไล่มาติดๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เอ้ยอยู่ดีเขามาไล่ทำไมอ่ะ
ก็ปาดผมปาดหน้าคืนนะครับปาด
อ๋อพี่หนีเข้าซอยวัดชลประทาน
ก็ผมไป ร้านผมอยู่หลังตรงที่ผมชนพอดีเลย
อ่า อันนี้รถพี่นะ
ครับ เนี่ย
โอ้ก็กวดติดเลยเหมือนกันโอ้โหควันดำเลย
อืม
จะเอาเรื่องให้ได้
เอาเรื่องให้ได้ใช่ลูกพี่ก่อนเลย ยังลงมาตีผมอีก
อ๋อนี่โอ้มันตามมาติดๆเลยนะ
ลงมาตีผมลงมาจะทำร้ายผมอีก
อันนี้
แต่ช่วงประมาณชูชาตินะผมโทรบอกลูกว่าลูกเอาปืนรอป่าด้วยและผมมีคลิปสุดท้ายนะตอนลูกและตำรวจบอกว่าพี่แดงเตรียมการพกปืนมาผมบอกไม่ใช่ผมเอาปืนที่บ้านเพราะมันชนหน้าบ้านผมไง
ที่จอดนู่นหน้าบ้านเหรอ
ใช่ตอนชนนี่หน้าบ้านเลยนี่หน้าบ้านผม
อันนี้หน้าบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวมาลงมาเห็นไหมสองคน
อันนั้นลงมาแล้วใช่ไหม
ล งมาแล้ว พอลงมาเสร็
ลงแล้ว
จลูกชายส่งปืนให้ผม นะครับ
คือปืนเนี่ยอยู่ในบ้านใช่ไหม
อยู่ในบ้านแต่ว่าลูกชายเอามารออยู่ริมถนน
นี่เอาออกมาเพื่ออะไรป้องกันตัวหรือมาทำอะไร
ถูกต้องครับ
เนี่ยถ้ามันไม่เห็นปืนก็วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
ถ้าไม่เห็นปืนนี่น่าจะถูกทำร้ายแน่นอน
เน่ คลิปตอนที่ว่าลูก
โฟ เอาที่โฟถ่ายแล้วกันเอาอยู่ตั้งนานทำไมไม่ถ่าย ได้
เออพี่
ครับ ข้างๆก็ชนหลังมาแต่ว่ารถ
แป๊บพี่แป๊บนึง
ข้างหลังรถผมเป็นเหล็กนะมาตลอด วันที่15ผมจะไปอัดแก๊สนะครับผมขับรถมาผ่านแยกสากล ตรงนั้นมันมีไซต์ก่อสร้างของเทศบาลนะครับ แล้วก็มีการ ปาดหน้ากัน มีรถกระบะตู้ทึบมาปาดหน้าผม แล้วผมก็ปาดคืนครับ พอปาดคืนเสร็จ ผมก็ยกนิ้วกลางให้เขาแล้วเขาก็ตามมาชนผมในอุโมงค์ แล้วผมก็เปิดประตูบอกว่าไม่งั้นก็ตามมาที่บ้านแล้วกัน แล้วเขาก็ตามมาถึงบ้านผมตาม ไล่ชนผมมาตลอดทางครับ แล้วพอมาถึงหน้าบ้านผมผมก็ไปชนเสาไฟฟ้ากับรถคู่กรณีเป็นรถฟอร์ด4 ประตู แล้ว
พี่ก็เลยไปทำอะไรที่โรงพัก ไปลงประจำวัน
ไปลงทุกประจำวันเพื่อต้องการดูกล้องครับ แล้วก็
พอได้กล้องแล้วก็มีการนัด
พอได้กล้องเสร็จ ผมก็ โทรไปหา คู่กรณี
อืม
คู่กรณีก็ บอกว่าขอโทษ ขอเลขบัญชีแล้วกันเดี๋ยวเขาโอน เงินให้ผมบอกไม่เอาหรอกต้องมาเจอกันที่โรงพักมาคุยกันที่โรงพักตกลงให้รู้เรื่องเลย แล้วพอมาเสร็จ วันพอถึงวันที่18ผมก็ นัดเจอกับเขาอีกทีหนึ่งแต่ว่าเขานัดเจอผมบ่าย 2แต่พอบ่ายโมงเขาก็เข้าไปหาร้อยเวร เพื่อ ลงบันทึกประจำวันใช่ไหมฮะ แล้วก็ เรื่องก็ปล่อยจนมานานถึงวันที่20ผมก็เลย เห็นว่ามันนานแล้วล่ะเพราะผมต้องซ่อมรถผมด้วย ผมก็เลยโทรไปหาร้อยเวร ถามมาว่า เคสของคุณนี่เป็นเหตุของวันที่เท่าไหร่บอกของวันที่15ครับ คุณชื่ออะไรบอกชื่อสุริยา เขาบอกอ๋อผมเป็นเจ้าของคดีใช่ไหมเขาเป็นเจ้าของคดีเองครับแล้วก็ผมบอกแล้วผู้กองแล้วยังไงครับผม เสียหายรถผมเสียหายเยอะเลยเขาบอกผู้กองก็บอกว่าคุณเอาผิดเขาไม่ได้หรอก เพราะรถ มันก็วิ่งตามปกติของมัน ผมบอกผู้กองผมโดนไล่ทำร้ายนะครับ เขาบอกไม่ใช่หรอก คุณคิดไปเอง คุณจะมาเรียกร้องเขาไม่ให้คุณชนเขาคุณก็ซ่อมเขาไปคุณเสียไป อย่างลูกคุณเจ็บคุณก็รักษาไป เนี่ยครับแล้วก็ คุย อยู่สักพักหนึ่ง ผมก็ถามว่า เขาบอกเขาถามว่าคุยจบยัง ผมบอกมีอะไรครับผู้กองอ๋อเขาจะนอนเขาง่วงนอนเอาแล้วผู้กองไม่ได้เข้าเวรเลยครับเขาบอกไม่ได้เข้าเพิ่งออกเวรมา ผมก็เลยบอกว่านั้นไม่เป็นไรผู้กองนั้นแค่นี้ครับผมก็บอกขอบคุณมากครับ
แล้วนี่ที่มาหาทนายโป้งนี่อยากจะร้องเรียนอะไร
ก็คือ ร้องเรียนเรื่อง เกี่ยวกับคดีของผมนะครับ เพราะว่า อย่าให้ทนายช่วย เรียก คู่กรณีผมแล้วก็ ให้ร้อยเวร รับเรื่องของผมด้วยครับ
ให้ไปติดตาม
ติดตามเรื่องของผมครับเพราะว่ารถผมก็เสียเยอะไง
ที่ไหนอะที่โรงพักไหน
ที่ปากเกร็ดครับ โรงพักปากเกร็ดครับ
แล้ววันนี้เรามาหาพี่ทนายเรามีหลักฐานอะไรมาบ้างครับ
ก็เขาเรียกอะไรนะทนายใบ
วงจรปิด
ภาพวิดีโอประมาณ4-5 คลิปแล้วครับ
เป็นภาพที่เขาไล่กวดเราใช่ไหม
ใช่ครับ ไล่กวดและวิ่งมาทำร้ายครับ
แล้วระหว่างนั้นอ่ะเราพยายามที่จะหนีอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะครับ
ก็
ไปชนรถคู่กรณี
นั่นตอนสุดท้ายครับมาชนหน้าบ้านผมแล้วครับ
อ๋อแล้วคู่กรณีที่เสียหายเยอะไหม
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่ารถของผมเยอะเพราะผมชนเสาไฟฟ้าก่อนแล้วผมหักฝามาโดนเขา
แล้วลูกเป็นไงบ้าง
ลูกเจ็บครับตอนนี้ลูกกลัวเลยไม่กล้านั่งรถแล้วครับ
ลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ4 ขวบครับ
เขาเป็นไงบ้าง
ก็เจ็บที่หัวเพราะว่าหัว ผมเบรก จังหวะผมเบรกรอบแรกตอนปาดหน้าใช่ไหมครับหัวทิ่มลงไปที่สกูตเตอร์ มันเป็นเหล็กแล้วก็พอครั้งที่สองมาชนเสาไฟก็ร่วงเวทีนึง ครับ
แล้วตอนนี้ลูกยังมีอาการตกใจอยู่ไหมครับ
กลัวเลยกลัว
ทุกครั้งที่เห็นรถ
คือไม่ไปกับผมแล้วล่ะเพราะผมจะพาลูกผมไปเที่ยวไปอัดแก๊สทุกครั้ง
คือตอนนี้เห็นรถไม่กล้าขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยครับ
สุดท้ายพี่มีอะไรอยากฝากถึงคู่กรณีไหมครับ
ก็อย่าให้ มาคุยกันนะครับ มาดูแลผมสักนิดนึง ในวันนั้นคุณก็เสนอเงินให้ผมแล้วแต่ผมไม่รับไง แล้วก็ ไหนไหนลูกผมก็เจ็บลงเป็นลูกคุณบ้างแล้วกัน นะครับ
อยากให้มาเยียวยาอยากให้มาดูแล
ใช่ครับ
ทนายครับจากการพูดคุยเนี่ยมีแนวทางช่วยเหลือผู้เสียหายบ้างไงบ้างครับ
ครับเบื้องต้นที่ได้ฟังข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็ดูเอกสารหลักฐานภาพถ่ายคลิปวงจรปิดประจำวันอะไรของ พี่แดงเขานะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนระหว่างพนักงานสอบสวนกับตัวผู้เสียหาย ผู้เสียหายเขาก็เข้าใจว่าเขาอะ ไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยที่เอากล้องวงจรปิดเนี่ยถือว่าแจ้งความดำเนินคดีแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าคู่กรณีเขามาแจ้งความดำเนินคดีเขาอีกต่างหากนะฮะแต่อย่างนี้พนักงานสอบสวนก็รับทราบแล้วนะครับว่าเรื่องนี้อยู่ในระบบของการสอบสวนของสภ.ปากเกร็ดแล้วแต่บังเอิญวันนั้นอาจจะพูดคุยกันด้วยความไม่เข้าใจ พนักงานสอบสวนเขาก็เลยบอกว่าเขาง่วงนอนเขาก็จะไปนอนนะฮะทางนี้ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมพนักงานสอบสวนไม่บอกสิทธิ์ของเขาว่าเขาเองเขาเป็นใครเขาเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรหรือว่าเขาเป็นคู่กรณีต้องทำอะไรบ้างนะฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะรับ พาผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็ประสานทางคู่กรณีเนี่ยไปพบผู้กำกับสภ.ปากเกร็ด ไปพบพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนคดีนี้นะครับเพื่อไปการไปพูดคุยกันนะฮะว่าที่จริงแล้วนะใครเป็นผู้กระทำความผิดใครเป็นผู้เสียหายเพื่อจะต้องให้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายกรณีเกิดความเสียหายคู่กรณีก็ต้องมีการจ่ายค่าเสียหายให้นะฮะส่วนเรื่องของคดีอาญาหรือว่าคดีจราจรก็ว่ากันไปตามข้อมูลข้อเท็จจริงอันนี้มันชัดเจนครับเพราะมีคลิปกล้องวงจรปิด มีมองเห็นพฤติกรรมพฤติการของคู่กรณีได้ว่าใครกระทำความผิดอาญาหรือไม่อย่างไรนะฮะส่วนค่าเสียหายมันก็เห็นชัดจากร่องรอยของการเสียหายของรถทั้งคู่กรณีของพี่แดงเองหรือในภาพถ่ายนะฮะว่าเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปพบผู้กำกับปากเกร็ดพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้รู้ว่าใครที่เป็นผู้กระทำความผิดใครผู้เสียหายครับ
อยากให้พี่ทนายฝากเตือนสติผู้ที่ชอบใช้รถใช้ถนนแล้วชอบกวดกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ขับรถอยู่บนถนนนะครับต้องมีสติแล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องมีน้ำใจนะฮะอาจจะมีการปาดหน้ากันบ้างเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรีบมีธุระหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอะไรให้กับเราต้องได้รับความเสียหายนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เป็นการผิดกฎหมายจราจรนะฮะก็ควรมีน้ำใจให้อภัยฮะ1ให้อภัย2ให้ทาง3ทุกคนจะปลอดภัยนะครับจำไว้นะครับให้อภัยให้ทางและทุกคนจะปลอดภัยครับ